ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับอะไรครับ คุณกกิเอ่อคุณ ออมสินครับ
Sleep Eat Play ค่ะ
แล้วเราอยู่กับเกมอะไรดีครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ครับ แต่ข้างหน้าผมนี่มืดมากสำหรับระดับเซตปะเนี่ย อืม สำหรับระดับผมแล้วเนี่ยครับ ก็ เกมหวานแหววนี่คงไม่ได้หรอกครับ ก็ต้องมาเล่นเกม
แล้วก็หลอกผู้หญิงมาเล่นอ่ะนะคะ มาเล่นอ่ะนะคะ
ครับ หลอกหมดแล้วครับ ระดับผมแล้วเนี่ยต้องหลอกหมด เกมนี้เป็นเกมง่ายๆครับ แค่เดินตามกำแพงครับ โอ้ยเฮียแค่เสียงก็น่ากลัวแล้วปิดเถอะ ปิดนะ
จ้ะบังเอิญฝั่งนี้ไม่ได้ยินซาว
จ้ะบังเอิญฝั่งนี้ไม่ได้ยินซาวด์
ไอ้เหี้ย มึงดูกำแพงดิ
น่า
ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะเดินเป็นเกมง่ายๆครับ แค่เดินไปตามกำแพงนี่เอง เมาส์ก็เร็วมากด้วย ตอนนี้อยู่ประมาณกี่ทุ่มครับ คุณออมสินครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ
เดี๋ยวถามทำไมถามเองตอบเองตอบสิ
ตอบเองตอบสิ
เวลา <laughs> เปิด iPhone ดูพอดี เป็นเวลามาตรฐานนะครับ พูดถ่วงเวลาเอาไว้ <laughs> แม่งผ่านมาทีนึงแล้ว
เดินไปเถอะค่ะ
ไปแล้วนะ
ไปเถอะค่ะ
ไปเลยเหรอ
อืม
เรา
อืม
ขั้นแรกนะครับ เราควรจะเปิด เปิดไฟให้สว่างทั่วบ้าน เปิดแม่งให้หมด เราจะได้เล่นอย่างสบายใจนะฮะ เดินมาแล้วครับ โอ้ย แม่งหักมุมสัตว์ ไอ้เหี้ย มืดสองด้านเลย
เดินเดินไปเถอะนะ
พี่ออม
ทำไม
เลิกได้ไหม
ไม่ทันแล้วค่ะ
เฮ้ยเหี้ยแม่งเป็นทางลงว่ะ
เอ้าลงลงไปเถอะ ระวังนะ
ไม่ได้เล่นนี่
ได้ข่าวว่านั่งดูอยู่ด้วยกัน
เออผมได้ข่าวมาว่าคุณก็เคยดูเกมแบบนี้นี่ครับ คุณออมสิน
ถูกค่ะ
แต่ว่า ผมจำได้ว่าที่คุณบอกผมว่าสุดท้ายมันจะปิดไปเลยจริงเหรอครับ
อ่าปิดไปเลย ก็อาจจะเพราะคนเล่นที่ดูตอนนั้นปิดก็ได้นะคะ
ไม่รู้ครับ แต่ว่ามันมีกระดาษ กระดาษหรือเปล่าแผ่นสอง
ชั้นสองมันเป็นชั้นเฮ้ย
แล้วคือ
ก็ลงไปอีกไงลงไปเรื่อย
ไม่ทางมันแยก
ลงไปเรื่อยๆอ่ะ
ๆฮะ
ชิบหายละ ไปไหนดี
ไม่รู้สินะ
อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ไปหมดแหละ เขาบอกว่าซ้ายดีขวาร้ายครับ เราไปชิบหายละ
เลี้ยวฝั่งไหนมาเนี่ย
โอ้โห
อู้
มึง
อู้
มึงแยกอีกเลย
อ่ะซ้ายซ้ายตลอดแล้วกัน
โอ้โห
ซ้ายซ้ายตลอดแล้วกัน
มึง พายมึงต้อเหอะ เหมือนเล่นเขาวงกตเลยอะเหมือนย้อนมาทางเดิม เค โอ ย้อนมาทางเดิมเลย
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงอะ
สัญชาตญาณครับ
โอ้
นี่ไงทางลงแล้วเนี่ย
อืม
เป็นเกมที่น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ ขนาด PewDiePie ยังเล่นแล้ว เกือบกรี๊ดหรือเปล่า พี่ออมจำได้ว่ายิ่งลงมาเรื่อยๆมันก็ยิ่งน่ากลัวจริงเหรอ
จ้า จริง
จริง
คราวที่แล้วมีคนหลอกให้พี่ดูบอกเลยว่าไม่น่ากลัวแล้วก็ปล่อยให้ดูอยู่ตั้งนาน
คราวที่แล้วมีคนหลอกให้พี่ดูบอกเลยว่าไม่น่ากลัวแล้วก็ปล่อยให้ดูอยู่ตั้งนาน
เฮีย
ด่าตัวเองทำไม
กูผ่านชั้นสามแล้วเหรอ
ด่าตัวเองทำไม
ด่าตัวเองทำไม
อ้าว
ด่าตัวเองทำไม
โอ้ย ชิบหายละ เสียงแอร์ยังดังอีก อืม โอ้ย แมงลงอีกเลย ชั้นที่สี่แล้ว เย
ลงไป่เรื่อย
โอ้ ชั้นห้าแล้วอ่ะ ไอสัตว์เร็วจัง เชอรี่เนโรกาวอะไรใน เฟซบุ๊ก อ้าว มีเสียงมาอีก
ๆไม่รู้
เฮีย เมาส์
ระวังชั้นที่หกนะคะ
ระวังชั้นที่หกนะคะ
สำหรับวันนี้ Sleep Eat Play ลาไปก่อนครับ
เฮ้ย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 เดี๋ยวสิคะ
เฮ้ ยเดี๋ยวสิคะ
รีบสินะ
โอ้โห เฮีย เมาส์กู
วันนี้เสียงไมค์ดังเปล่าเอ่ย
วันนี้เสียงไมค์ดังเปล่าเอ่ย
ดังอยู่ครับ
เออ
แต่เสียงกูนี่อยากปิดเสียงมากเลย
กลัวเสียงดังกว่าคนเล่นไม่ใช่อะไรหรอก
กลัวเสียงดังกว่าคนเล่นไม่ใช่อะไรหรอก
หก ชั้นที่หกแล้วอ่ะ ไปทางนี้ก็ได้วะ
อืมอืม
อุ้ยเฮีย ไม่มีอะไรพูดเลย แล้วใครเขาขูดอะไรแถวนี้ มันใช่เวลามาขูดไหม คนเล่นจะตุ๊ดแตกกันเนี่ย โอ้โห
หูอะไรอุ้ย
หัว อุ้ย
มึงให้กูเลือกทางไม่พออีกเลย โอ้โห ทางแยกครับคุณผู้ชม อ่ะ ไปขวาก็ได้วะ เฮ้ย เฮ้ย พี่
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
คือ I should go or I should stay
กระโดดลงไป
กูควรไปหรือกูควรอยู่ตรงนี้
กระโดดลงไป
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 No I should I should stay ดีกว่า อ๋อ this stay this way
โอ้ย
อืม
ถ้าทางอีกอีกฝั่งจะเป็นกับดักว่ะ ถ้าโดดลงไปนี่ก็มีฮาเหมือนกัน
ไม่รู้แต่เท่าที่ดูตอนนั้นก็ไม่มีกับดักอะไรนะ
ไม่รู้แต่เท่าที่ดูตอนนั้นก็ไม่มีกับดักอะไรนะ
ชิบหายละ คือเกม frame rate ดีมากครับ วิ่งไปหกสิบเลยทีเดียว อืม ลงแล้ว โอ้ ชั้นที่เก้าแล้ว
นึกยังไงคะนี่นานแล้วไม่ได้
นึกยังไงคะนี่นานแล้วไม่ได้ cast เกมทำไมอยู่
cast เกมทำไมอยู่ๆมา cast
มา cast
อ่าทำไมอยู่ๆมา cast เกมไหนบอกหน่อยสิ
ไม่รู้สินะ
ทำไมอยู่มา cast เกมไหนบอกหน่อยสิ
เห็นหายไปนาน
ไม่รู้สินะรู้สึกว่างงานครับ
หายไปนาน
รู้สึกอยากหางานให้ตัวเองเพิ่ม
ไม่ชวนชวนกันคุยไป
รู้สึก
ไม่ชวนชวนกันคุยไปก่อนตอนนี้ยังไม่มีอะไรจะคุย
ก่อนตอนนี้ยังไม่มีอะไรจะคุย
เดี๋ยว เสียงเฮียแล้ว ตอนนี้ขนขนลุกหมดแล้ว ขนลุกหมดแล้วเออ เออ เออ
เพื่อ
เออตอนนี้ผมไม่ได้อัดเสียงในเอ่อคอมนะครับ ผมอัดเสียงใน iPhone ถ้า
<laughs>
อืมชั้นที่สิบแล้ว เออ
เดี๋ยวนะอัดเสียงใน iPhone
ถ้า
เดี๋ยวนะ
หรือ
เสียง
อัดเสียงใน iPhone หรือ
ใช่
โอ้ อืม
อืม
ฝั่งนู้นไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม
ไม่ได้ยินไม่อยากได้ยินด้วย
ไม่ได้ยินไม่อยากได้ยินด้วย
เสียงคนหายใจแถวนี้ เฮียขนลุกหมดแล้ว คลิปผ่านมาเจ็ดนาทีแล้ว โอ้โห
ยังไม่เห็นเจออะไรเลย
ยังไม่เห็นเจออะไรเลย
จะไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
จะบอกว่าคลิปที่ดูตอนนั้นก็นานเหมือนกันนะกว่าจะเจอ
จะบอกว่าคลิปที่ดูตอนนั้นก็นานเหมือนกันนะกว่าจะเจอ
โอ้ชั้นที่สิบเอ็ดแล้วนะ
นะ ไปได้เรื่อย
ไปได้เรื่อยๆ
เฮียใครอะไรโผล่
ๆอะไรแบบ
อะไรนะ
อะไรวะ ใครเล่นอะไรแถวนี้ โอ้ยคุณผู้ชมครับ ชั้นที่สิบสองแล้วครับคุณผู้ชม
มันมีทั้งหมดกี่ชั้นเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย
โอ้โห
ชั้นเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย
ผมไปดูในคลิปที่พิวทิพายเล่น สามสิบห้าสิบหกสิบมั้ง
โอ้
วิ่งกันหาขาหอบเลย
โอ้
แต่ประเด็นคือทำไมเราต้องลงเรื่อยๆทำไมเราไม่ขึ้นมา
เอาไม่รู้อันเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่รู้อ่ะไม่รู้
เออ
เออ
โอ้ยเฮีย ผมเกลียดเมาส์แบบนี้มากเลย เมาส์เร็วๆอย่างเงี้ยไม่ชอบเลย setting ไม่ได้นะเว้ย กด อี เอ็กซ์ ซี แม่งออกเลย โอ้ย ชั้นที่สิบสามเนี่ยน่ากลัวครับ เป็นชั้นที่อัปมงคลที่สุดในของฝรั่ง เอ้ย อเมริกานะครับผม
ได้ข่าวว่าของไทยก็ด้วย
ซึ่งกูกลัวชั้นนี้มากเลย
ของไทยก็ด้วย
กูบอกเลย
รู้ไหมว่าสิบสามมาจากอะไร
รู้ไหมว่าสิบสามมาจาก
ไม่ทราบครับ
เป็นเกี่ยวกับศาสนาคริสต์เนี่ยแหละจำไม่ได้แล้ว
เกี่ยวกับศาสนาคริสต์นี่แหละจำไม่ได้แล้ว
โอ้ย ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว ผ่า อะไรนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ยินครับ
เห็นเขาว่าเกี่ยวกับ
เห็นเขาว่าเกี่ยวกับ
ศาสนาคริสต์ต้องลองดู
ศาสนา คริสต์ต้องลองดู
ข้อมูลไม่มีตอนเนี้ย
โอเคครับ อย่าเพิ่งพูดในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปท้าท้า
อย่าอื้ออาสิ
มึง
อย่าอื้ออาสิ
โอ้โห พระเจ้า This is amazing
จงก้าวเดินต่อไป
What the fuck
ก้าวเดินต่อไป
อื้อหือ ถ้านายเซฟพลาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดี ไม่ค่อยได้ยิน ชั้นที่สิบห้าแล้ว เย้ ไม่มีอะไร อืม ฝั่งนู้นก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แม่งเอ้ย สกายน่าจะมีระบบ เสียงไว้ให้ฝั่งนู้นหน่อย สิบหกแล้วไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย แม่ง กูกดดันคนเดียวนะแม่งกูต้องเล่นคนเดียวเนี่ย เฮีย
ใจเย็น
ใจเย็น
โอ้โหขนตูดลุกหมดแล้ว เออ สิบแปดแล้ว
คือโทรศัพท์ใครมาตอนนี้นี่โกรธกันเลยนะ
คือโทรศัพท์ใครมาตอนนี้นี่โกรธกันเลยนะ
โกรธเลยอ่ะ แล้วคือลิงโทนโทรศัพท์บิ๊กแม่ง
Rocket number nine, take off to the planet.
คือแม่งอลังการมากอะ
ให้ลองทดสอบไหมคะ
ให้ลองทดสอบไหมคะ
เอ้ย ไม่ครับ โกรธนะ อืม อืม ทำไมทางมันรู้สึกแปลกๆเหมือนวนมาที่เดิม
วันเพลงไหมวันเพลงไหม
วันเพลงไหมวันเพลงไหม
ไม่ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่สิบเก้าแล้วครับผม nineteen floor มันไม่ได้อ่าน nineteen ดิ
อืม
มันอ่านว่ายังไง ไม่รู้ โอ้โห ทางแยกแล้วว่ะพี่ แป้งไงวะ
ซ้ายหรือขวาขวาไหมเมื่อกี้ซ้ายแล้วมันหลง
ซ้ายหรือขวาขวาไหมเมื่อกี้ซ้ายแล้วมันหลง
อ่าขวา
เจออะไรนี่โทษเลยนะเนี่ย
เจออะไรนี่โทษเลยนะเนี่ย
ตอนนี้
ทำอะไรอ่ะ
อืม
ฝั่งนี้ได้ยินอะไรดังพึบพึบ
ทำอะไรอ่ะ ฝั่งนี้ได้ยินอะไรดังทุบทุบ
ไม่ไหวแล้วเหี้ย
ทำอะไร
อะไร
ทางลงแล้วเหรอ คุณออมสินครับ อยากให้คุณช่วยร้องเพลงหน่อยได้ไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่ยี่สิบแล้ว
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ผู้ชมจะเหนื่อยเอา
ผู้ชมจะเหนื่อยเอา
แหม ให้กำลังใจได้ดีมากเลยคุณออมสิน
<laughs> อืม
ยี่สิบเอ็ดแล้ว อืม เป็นเกมที่เคร่งเครียดพอสมควรนะครับผมไม่มีมุกอะไรให้ยิงกันเลยทีเดียว
เสียงเสริงซาวเซิล
เสียงเสริงซาวเซล
ทำไมมัน มันเฮีย
เกิดอะไรขึ้นคะ
เฮียอะไรวะ เฮีย ขนลุกหมดแล้วเนี่ย แล้วไลน์ก็มาทักอะไรตอนนี้ไอ้เฮีย
บังเอิญคนส่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
บังเอิญคนส่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไอ้เฮีย แล้วแม่งมาช็อตเด็ดพอดี
ไม่ได้เจตนาแต่โคตรตั้งใจอ่ะ
ไม่ได้เจตนาแต่โคตรตั้งใจอ่ะ
ส่งสติกเกอร์ไม่ต้องไปเปิดอ่านหรอก
โอ้
เจอไม่ต้องไปเปิดอ่านหรอก
ชั้นที่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับไอ้ยี่สิบสาม
ตกเลขเหรอคะ
ตกเลขเหรอคะ
โอ้โห เฮีย ยี่สิบสี่แล้ว เออ เออ ไอ้สัสใครส่งวะ ใครวะอยากรู้ได้สัส อย่า เออ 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 เดินต่อไป คนอย่างผมเนี่ยนะกลัวอะไร ฮะ ตะกี้ใครหลุดอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกใจราวบันได
โอ้
มันเหมือนคนกำลังนอนตกใจโห
แล้วก็ซูมเข้าซูมออก
แล้วคือข้างขวามันโล่งอ่ะ แล้วคือ
แล้วคือ
แล้วมันคือ โอ้โห เฮีย แล้วมันคืออีเฮียใครส่งไลน์มาอีก โอ้โห มึงทำได้อลังมาก
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเผลอๆจะส่งไลน์ไปหานะคะ
อืม เราต้องเดินไต่กำแพงครับตามสูตรของเรา อ้าว ชิบหายละ เดินไปทั่วๆกันครับคุณผู้ชม อ้าว ชิบหายละ อืม อืม อืม
ฉากแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ยี่สิบ
โอ้ พี่ออม เราเดินมาได้สามก้าวแล้วครับ <laughs> ช่างมาเถอะไม่อยากเล่นมุก <laughs> เดี๋ยวพาเครียดกัน
ยืน
โอ้โหยดวงตาของเธอมันมืดมิดอีเหี้ย
พยายามนะคะ
มึงเห็นไหม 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 มึงเห็นดวงตาของเธอไหม มันช่างแดงเหลือเกิน ขนลุกหมดแล้ว ยี่สิบแปด ไม่อยากจะอยู่แล้ว เหมือน Slender แม่งตามตูดกูมา แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย แม่ง อยู่ไหน ทักมาหาพ่อง
หยุดด่าค่ะคนไลน์อยู่นี่ก็บอกอยู่ว่าคนไลน์อยู่นี่
ใครวะ ใครวะ ใครส่งไลน์กูมา
ก็บอกว่าคนไลน์อยู่นี่ไม่ต้องตามหาค่ะ
เฮ้ย อ้าวเฮียตาแดงจังเบย ไปหาคลินิกบ้างนะ ยาหยอดตาเปล่า
เอาได้ข่าวว่าเป็นหมอไม่ใช่เหรอคะ
เป็นหมอไม่ใช่เหรอคะ
เอาไป นี่ชั้นที่สามสิบแล้ว เฮ้ย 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 เฮียอะไรอ่ะ
But first, let me take a selfie.
Let me take a selfie.
อุ๊ย